สวัสดีค่ะ
วันนี
วันนี้เรามาดูการทำกับข้าว
้ ทำเมนูอะไรเลย
เมนู ผักคะน้า
ผัดคะน้า
คะน้าต้น ผัดใส่ปลากระป๋อง
ผัดคะน้าต้น ผัดปลากระป๋อง โอ้วันนี้เมนูผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องโดยเจตั้นคนเดิม
อ่า
เจตั้นเจ้าเก่าได้ไม่รู้เจ้าเก่าจากเจ้าเดิมรสชาติจะเป็นยังไงเรามารอลุ้นกันว่ากรรมวิธีในการทำ เอ่อ ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องเป็นยังไงบ้างอาหาร มีเยอะแยะนะแต่ว่าเราคิดยังไงอยากกินปลากระป๋องเนี่ย
ปลากระป๋องผัดเนาะ
แม่ครัวเราเนี่ย นี่ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันพืชก่อนแล้วก็เจียวกระเทียมก่อน ส่วนนี้คิดว่าเป็นอาหาร
หาเพื่อสุขภาพนะ
รสเด็ดไหม เพื่อสุขภาพใช่ไหม
ใช่แล้ว
สุขภาพจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูต่อไปว่า จะมีองค์ประกอบอะไรบ้างผัดคะน้าใส่ปลากระป๋อง
คะน้าต้นนะเขาเรียกผักอะไร
เอาต่อไปก็ต่อไปใส่คะน้าเนาะ ก็แนะนำแนะนำด้วยแนะนำวิธีเนี่ยตอนนี้เราใส่ผักคะน้าไปเนาะ
ผักคะน้า
ไม่ใช่คะน้านะเนี่ย
ผักคะน้าผักอะไรเขาเรียกคะน้าต้นผักอะไร
ก็เรียกว่าคะน้าเม็กซิกัน
อ่า
หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อเขาเรียกว่าผักชายาหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ผงชูรสต้นผงชูรสก็แทนคะน้าผักคะน้าน้าเรานี่แหละถือว่าเป็นการ อ่าเป็นผักเพื่อสุขภาพอีกประเภทหนึ่งเช่นกัน หลายคนก็เคยทานแล้วว่าการผัดผัก
ง่าย
ชูรสหรือคะน้าเม็กซิกันนี้รสชาติเป็นยังไงถือว่ารสชาติดีพอสมควรสำหรับคนที่ ชอบทานผักหรือ สุขภาพ ต่อไปเติมอะไร
ๆเติมรสดีหน่อยนึง
ใช้รสดีชนใช้รสดีเนาะเป็นการปรุงรสเสริมรสให้ดูมี
ก็
หน้าตาหน้า รสชาติถือว่าปรุงรสให้ มีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น อันนี้ เห็นอันนี้ก็ไปก็ใส่ปลากระป๋อง
กระป๋อง
โอ้ สำหรับเมนูวันนี้ก็ถือว่าเป็นรสเด็ดจริงๆใส่ปลากระป๋องมาไปแล้ว อืม นี่ก็รอ ไฟได้ที่สักพักเราก็จะเห็นหน้าตา น่ารับประทานไหม อันนี้ใส่อะไรซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวทำไมมันดำอ่ะ อ๋อ
ซีอิ๊วขาว
เออ เรียกซีอิ๊วขาวแต่มันทำไมดำเนาะมันก็แปลกเหมือนกันนะการเรียกชื่อกันแต่ละอย่าง นี่ก็คนให้ทั่ว ใส่ซีอิ๊ว
เรียบร้อย
ขาวไปแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ร้อยแล้วเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใส่น้ำแล้วใส่น้ำด้วย
รอสักครู่เออเราใส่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 น้ำนิดหนึ่งใช่ไหมเอา
ได้แล้ว
เป็นการไม่ให้มันมัน
ให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยนึง
มันไหม้ ให้น้ำมีคลุกคลิกนิดหนึ่ง เอ่อ เห็นรสชาติแล้วก็เดี๋ยวดูดูไปสักพักก่อน ขอ ดู ดูหน้าตาผัดคะน้าเม็กซิกันใส่ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่เป็นปลาถูกขังไว้นะครับเขาเรียกว่าปลากระป๋อง ขังไว้ในกระป๋อง ดูหน้าตาก็น่ารับประทานทีเดียวน่ากินทีเดียวสูตรนี้ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปทำดู ผัดคะน้าเม็กซิกันหรือผงชูรสหรือผักไชยาที่เรารู้กัน เอาไป ไว้รับประทาน
แล้ว
ที่บ้าน เหมือนกันเอาก็ขอปิดคลิปก่อนอ่ะปิดคลิปก่อน
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ชื่อว่าคลิปอะไร
อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ชื่อว่าคลิปผัด คะน้า
อ่าเม็กซิกัน
คะน้าอะไรนะคะน้าเม็กซิกันใส่ปลากระป๋องค่ะ
ใส่ปลากระป๋อง ก็ขอจบเอาไว้
ก็ขอจบเอาไว้
แต่เพียงเท่านี้ก่อน
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ถ้าใคร
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย